ตามเซียนส่องพระ
สวัสดีครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระแท้ชัวร์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หวานะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา 21:30 น.ทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับท่านได้พบกับเซียนจริงพระแท้นะครับกับอาจารย์สมานคลองสามรู้ลึกรู้จริงนะครับแล้วก็หยิบพระมาตั้งนั่งคุยกับอาจารย์นันท่าพระจันทร์และผมกบจตุคามครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ คุณผู้ชมก็ สามารถส่ง SMS เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการได้นะคะ แล้วก็สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะ
ครับ
ผ่านทางเว็บไซต์ของ YouTube ค่ะ
ครับ
พิมพ์คำว่ารายการตามเซียนส่องพระคุณผู้ชมก็สามารถเลือกรับชมกันได้
ครับผม
แต่อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มาจัดรายการสดกันสักทั้งสัปดาห์เลย
ใช่ครับ ครับต้องขออภัยนะฮะทั้งสัปดาห์เลยนะครับ
นะคะก็เนื่องจากเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานี
ใช่ครับ
คือเริ่มตั้งแต่ไปเขาเรียกว่างานหลวงพ่อคูณก่อน
ใช่ครับ
นะคะ ก็เป็นการพุทธาภิเษก
ใช่ครับผม
พญาเต่าเรือนของหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะคะ
ครับ
ที่วัดบัลลังก์แล้วก็ไปอุบลราชธานีต่อเลยเป็นยาท่านบุญกองนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
ก็อย่างที่บอกไปว่าเลยห่างหายคุณผู้ชมไปซะนาน
ครับ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงคือเรา
แล้วก็ยังไปร่วมบุญกับหลวงปู่เพิ่มพันธ์หรือหลวงปู่ฤาษีตาสวรรค์ฮะที่
นำภาพ ใช่ เป็นงานพระเวท
ใช่ครับนะฮะ
นะคะเขาเรียกเป็นงานแห่พระเวท
ก็เลยต้องอยู่หลายวันหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็
แล้วก็แต่ว่าเรามีภาพกลับมาฝากเป็นบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นงานพุทธาภิเษกนะคะ
ใช่ครับ
หรือว่าของวัดที่ถ้ำวังผา แต่ว่าทีนี้อยากพูดถึงเรื่องส่งของก่อน
ครับ
เพราะว่าแฟนรายการหลายๆท่านเนี่ยรอรับวัตถุมงคลนะคะ
ครับผม
อย่างวันนี้ก็ได้รับกันไปซะส่วนเยอะแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนของพรุ่งนี้เนี่ยยี่หว่าก็จะส่งให้อีกล็อตนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังส่งให้ไม่ครบนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ยังไม่ได้รับวัตถุมงคลเนี่ยรอสัก 2-3 วันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวยี่หว่าจะแจ้งในรายการพอส่งครบหมดเนี่ยเอาไว้ส่งครบเรียบร้อยแล้วใครไม่ได้ค่อยโทรตามของนะคะทีนี้แสดงว่าถ้าไม่ได้แสดงว่าของตกหล่นแล้วล่ะอาจจะตกหล่นรายชื่อ
ครับ ฮะ ครับ
หรือว่ายังไม่ได้จะส่งนะคะ แต่ว่าอดใจรอก่อนอย่าเพิ่งโทรตามกัน
ครับ ครับเหรียญพญาเต่าเรือนนี่ถือว่าเป็นเหรียญที่แรงมากนะครับแรงเกินความคาดหมายนะฮะเต่าเดินช้าๆนะครับแต่ถึงเส้นชัยไวนะฮะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ขนาดเราไม่ได้มาจัดรายการสัปดาห์นึงโอ้โหที่วัดบอกว่ากระแสนี่
ครับผม เนื้อเงินลงยานะครับตอนนี้ราคาพุ่งเข้าไปถึงหลัก พัน 3,000แล้ว นะครับผมนะฮะ
ค่ะ
3,000 ยังหาเช่าไม่ได้เลยนะฮะสำหรับเนื้อเงินลงยานะครับ
ค่ะ เพราะว่าเขาสร้างแค่ 99 เหรียญ
ใช่ครับ
ค่ะนะคะ
นะฮะ
ก็เลยอย่างที่บอกไปว่าโอ้โหและยิ่งที่วัดเป็นที่ฮือฮา
แรงมากแรงมากนะฮะ
ค่ะณวันงานเนี่ยก็ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อคูณเนี่ยเยอะอยู่แล้วอย่างที่เราทราบกันนะคะ
ครับ
พอมาเห็นวัตถุมงคลเนี่ยโหสวยงามแล้วทั้งพิธีนะคะที่เข้มขลังอลังการเพราะฉะนั้นก็เช่าบูชากันไป
บางท่านที่เห็นเหรียญจริงก็โอ้โห
ใช่ค่ะหลายๆท่านเนี่ยอย่างที่บอกไปพอมาวันงานเนี่ยก็เช่าเหรียญคือรับไปวันงานเลยนะคะก็เลยทำให้เหรียญเนี่ยค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
นะฮะ ครับผม นี่เนื้อทองคำลงยาหมดแล้วครับหมดจริงๆนะฮะ
ค่ะหมดตั้งแต่ตอนจองแล้ว
นะครับพี่เล็กแล้วก็เฮียวศินนะฮะหลายๆท่านที่สั่งจองเนี่ยคือว่า
ค่ะ
สบายใจได้เหรียญที่สวยจริง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกทองนะนี่เหรียญออกแล้วนะฮะทองผมการันตีอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นทอง 96.5% นะครับรุ่นนี้ผมการันตีนะครับสำหรับหลวงพ่อคูณรุ่นนี้เลยนะฮะนะครับเป็นทอง 96.5% ถ้าไปรับเหรียญไปแล้วแล้วไปเช็คทองต่ำกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
96.5 มีแค่ 90% 88% 80% มารับเงินคืนที่ผม
ใช่ค่ะติดต่อมาเบอร์ที่หน้าจอได้เลย
นะครับมารับติดต่อได้เลยไม่ต้องเอาเหรียญมาคืน
ใช่ค่ะ
นะครับเอาใบ certificate ที่เช็คแล้วเนี่ยมาให้ผมดูแล้วเดี๋ยวรับเงินคืนไปเลย
ใช่ค่ะ
รับเหรียญไปฟรีๆเอาเงินคืนไปนะครับผมนะฮะเพื่อไม่เสียเวลาดีกว่านะครับคุณผู้ชมมารับชมนะครับนะฮะยังไม่ได้พูดถึงผู้เก่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เข้าวิดีโอก่อนแล้วกันนะครับมาชมวิดีโอของหลวงพ่อคูณวรปัญโย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อัตตาหิอัตตโนนาโถ ต เป็นที่พึ่งแห่งตน สำรวมกายวาจาจิตใจ ตั้งไว้เป็นพุทธบูชา แด่องค์สัมมาสัมพุทธา สละแล้วซึ่งกิเลสตัณหา หมู่มวลมนุษย์ทุกคน ดีชั่วเลวปนกันไป เกิดมาเป็นคน ทุกคน อยากมั่งอยากมีเงินทอง อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา อย่ามัวรอคอยความหวัง ไม่มีใครหรอกจะมาช่วยเรา มีแต่ตัวเรา เท่านั้นเอง จะนำพาชีวิตให้สมหวัง หนักเอาเบาสู้ ไม่ท้อถอย ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จะมีจะจนอยู่ที่ตัวของเรา จะเหนื่อยเพียงไหน ต้องอดทน ไม่มีความจนในหมู่คนขยัน
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมะนังนิธิตัง
อุกาสะอามะพันเต
ปาณาติปาตา เว รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทัง
พุทโธ สัพพัญญู ญา โน ธัมโม โลกุตโร วโร สังโฆ มังคัง อาลาโท จา อิ เจ ตังรัตนันต
ตตาปาราชกชาติกาเอเตตุธรรมา
ย
อนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังส รณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมฮะวันนี้นะฮะก็
มิ
มา ครับก็ให้ชมกันแบบจุใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีต่อนะฮะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เหรียญพญาเต่าเรือนเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยท่าน คือท่านการปลุกเสกวัตถุมงคลท่านตั้งใจมากแล้วท่านก็บอกอยากให้ลูกหลานได้ไปใช้เนี่ยได้มีความสิริมงคลความเจริญก้าวหน้านะฮะ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตก็คือตั้งแต่
ท่าน ครับ ท่านจะเสกกล่องตลอดทุกครั้งฮะ
ตอนแรกเนี่ยจะมืดตั้งแต่ตอนภาพแรกเนี่ยที่ท่านนั่งปลุกเสกเดี่ยว
เสกตั้งแต่ตีสี่ ตีสี่ยันเช้าเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ได้ทำการบวงสรวง
ถือว่าครับผม ฮะ
นะคะแล้วก็ช่วงบ่ายก็ปลุกเสกอีกหนึ่งรอบแล้วก็มีพระเจริญพุทธมนต์9รูป
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
นะฮะถือว่าวัตถุมงคลชุดนี้ที่ถ้าใครได้ไปแล้วเนี่ยถือว่าสุดยอดแน่นอนนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็นอกจากที่พี่กบบอกเรื่องเนื้อเงินลงยาแล้วนะคะผ้ายันก็มาแรงมากๆวันงานเนี่ยโอ้โห
ครับ หมด โอ้โหนะฮะ
คนมาเช่าบูชากันเนี่ยหมดเลย
ครับผม
นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นผ้ายันที่สวยงามจริงๆ
ครับ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปว่าท่านไหนที่รอรับวัตถุมงคลนะคะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะได้รับแล้วนะคะท่านที่ยังไม่ได้รับอดใจรอสัก 2-3 วันยี่หว่าส่งให้พรุ่งนี้อีกล็อตนึงก็น่าจะครบหมด
ใช่ครับ
นะคะก็ยังไงอดใจรอสัก 2-3 วันเนี่ยจะได้รับกันหมดนะคะ
นะครับ พยัญนี่หมดแล้วนะ
ค่ะ
ไม่เหลือแล้วนะครับเพราะหมดตั้งแต่ที่วัดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะลูกศิษย์ลูกหาพอเห็นพยัญนี่ก็โอ้โห
ค่ะ
นะฮะถือว่าชอบเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าท่านไหนที่ไปที่วัดก็ลองสอบถามอาจจะพอมีเหลือบางสี
นะครับ นะครับ
นะคะแต่ว่าถ้าเป็นเซตเนี่ยคงไม่มีแล้วเพราะว่า
ใช่ครับ
หลายๆท่านเนี่ยอยากจะได้ครบทั้ง7สีเนี่ยไม่มีนะคะบางสีนี่หมดแล้ว
ครับผม
ค่ะเหลือแค่บางสีเท่านั้นแล้วก็เหลือแค่ไม่กี่ผืน
ฮะ
ค่ะก็ลองสอบถามพระอาจารย์ตุได้
ผืนกำลังดีนะใหญ่กว่า
ค่ะ
A4 นิดนึงนะฮะแล้วก็เป็นผ้ายันที่เป็นผ้าต่วนหรือว่าผ้าไหมนะฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
มันสวยนะฮะ
ใส่กรอบไว้เนี่ยขึ้นแล้วก็สวยงามมากๆนะคะยิ่งถ้าท่านที่ชมตอนเรานำผ้ายันผืนจริงมาโชว์เนี่ยโอ้โหสวยงามจริงๆนะคะอันนี้ถ่ายมายังไม่ค่อยสวย
ใช่ครับ ครับ หลวงพ่อบอกให้เลี่ยมเสร็จแล้วนะฮะไปใส่กรอบแล้วไว้หลังโต๊ะทำงาน
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับนะฮะเพื่อหนุนนะฮะความสิริมงคลความเจริญก้าวหน้า
ใช่ค่ะ
นะครับค้าขายก็ได้เจริญร่ำรวย
ค่ะ
นะครับเพราะพญาเต่าเรือนนี่ก็ถือว่าเป็น พญาเต่าที่มากด้วยทรัพย์นะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์นี่ สุดยอด นะครับนาสังสิโมที่ขาเต่า นะครับจะพระกษะนี่ใต้ขาเต่าทั้งสี่ขานะฮะ
ค่ะ
นะครับและอสังวิสุโลปุสะพุพะนี่ก็หนึ่งอยู่ในหลังเต่า
ค่ะ
และนะโมพุทธายะ
ค่ะ
นะครับผมนะฮะแล้วก็ยันดวงหลวงพ่อแล้วก็ที่สำคัญก็คือมียันคาถาเรียกทรัพย์
ใช่ค่ะ
เป็นยันสำเร็จของหลวงพ่อคูณวรปัญโย
ค่ะ
สัมมาอรหังสตังมาสัมมาอรหังสตังมีสัมมาอรหังสตังดี
ค่ะ
ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีโดยเร็วไวหรือเร็ววันนะฮะ
ค่ะ
สัพปจิฉามิ
ใช่ค่ะ
สาธุสาธุแล้วก็อธิษฐานจิตนะเป็นคาถาเรียกทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ถือว่าครบเลย
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่หลวงพ่อท่านเคยบอกนะคะแนะนำให้ใส่บาตรนะคะแต่ว่ายุคสมัยนี้คุณผู้ชมอาจจะด้วยกิจการการงานหรือว่า
ใช่ครับ ครับ
ตื่นสายขึ้นนะคะก็ไปใส่บาตรไม่ทันนะคะหลวงพ่อก็แนะนำว่าให้นำบาตรพระนะคะให้นำบาตรไปตั้งไว้ที่หน้าพระพุทธรูปหรือว่าพระพุทธของที่เขาเรียกโต๊ะหมู่บูชาที่บ้านเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะคะในห้องพระนี่แหละพอสวดมนต์อะไรเสร็จแล้วก็ให้ใส่สตังค์ไปในบาตรนะคะแล้วมีโอกาสก็นำสตังค์เนี้ย
ครับผม
ไปถวายภัตตาหารนะคะหรือว่านำไปใส่บาตร
ครับ
จะได้เหมือนกับว่าครั้งเดียวแต่ว่าก็คือนำปัจจัยในนั้นทั้งหมดนะคะไปทำบุญนะคะแล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำที่วัดบัลลังก์นะคะแต่ว่าถ้าใครมีโอกาสก็อยากจะแนะนำให้ไปวัดบัลลังก์สักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมถ้าได้ไปครั้งหนึ่งเนี่ยยี่หวานรับรองเลยว่า
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าไม่มีทางที่จะไปครั้งเดียว
ไปครั้งแรกกลับมา
ต้องมีไปด้วยตลอด
ครั้งที่สองไปวัดเปลี่ยนรูปแบบแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับหลวงพ่อบูรณปฏิสังขรณ์ตลอดนะครับผมไปล่าสุดนี้ยังไม่ขึ้นเสาพอไปครั้งหนึ่งแค่3
ค่ะ
วันขึ้นเสาแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้กำลังขึ้นหลังคาแล้ว
ค่ะแล้วก็
นี่ผมยังไม่ได้ภาพนะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าคุณผู้ชมลองไปสักหนึ่งครั้งเนี่ยยี่หวังมั่นใจว่าคุณผู้ชมจะต้องไปอีกแน่นอนเพราะว่า
ฮะ ครับผม
ไปกราบนอกจากได้พูดคุยสนทนานะคะได้กราบนมัสการหลวงพ่อแล้วเนี่ยท่านจะมีสอนไม่ว่าจะเรื่องคติธรรมนะคะหรือว่าการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรานะคะแล้วแถมคุณผู้ชมเนี่ยจะได้อะไรดีๆกลับไปเวลากลับไปเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเรื่องการเรื่องงานก็จะได้ไม่ติดขัด
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับผม
บางท่านก็ได้โชคได้ลาภกลับไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปว่าต้องกลับมาหาหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์อีกหนึ่งรอบแน่นอน
ใช่ครับ ก็สำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนก็อย่างที่บอกนะครับรุ่นรวยทวีคูณของหลวงพ่อคูณวรปัญโยนี้วัตถุประสงค์นะครับมาร่วมสร้างนะฮะวิหารของทางวัดบัลลังก์ตอนนี้ขึ้นเสาแล้วกำลังทำหลังคา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เหรียญเงินลงยานี่หมดแล้วนะครับนะฮะราคาขยับขึ้นไปนะฮะเท่าตัวแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะราคาขยับเท่าตัวนะครับแล้วก็สำหรับ เหรียญเงินนี่น่าจะเหลือนิดนึง
ใช่ค่ะเหลือไม่มาก
ทางวัดนะฮะลองโทรสอบถามดู
ใช่ค่ะลองสอบถามพระอาจารย์ตุนะคะ
นะครับ นะฮะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ต้องลองโทรสอบถามทางวัดดู
ใช่ค่ะเพราะอย่างที่หวาเคยบอกคุณผู้ชมไปว่าปกติเวลาวัตถุมงคลเนี่ยหลังจากปลุกเสกเนี่ย
สำหรับเหรียญ ครับผม ใช่ครับ
ก็อาจจะไม่ได้ราคาจองนะคะแล้วยิ่งถ้าในกรณีที่จะสร้างน้อย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ของไม่พอ
ครับ
เนี่ยบางที
อันนี้แหละครับคือทำไมถึงต้องจองฮะคุณยี่หวาทำไมต้องจองก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหลายๆท่าน
นะครับรอพระออกก่อนก็ได้แล้วค่อยจองนะฮะก็ดูอย่างเหรียญเงินฮะรอออกไม่ทันแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจแล้วต้องขอโทษคุณพี่หลายๆท่านที่สั่งจองแล้วยังไม่โอนปัจจัยมาทางอย่างเรื่องเงินลงยาเนี่ยเพราะทางวัด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
วันงานเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหามาเช่าทางวัดก็ต้องให้ทางลูกศิษย์ลูกหาเช่าจองเพราะว่าทางผมได้โควต้ามาพอถึงวันเสกเราต้องคืนโควต้าหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่รุ่นนี้จัดสร้างน้อยมาก ก็อย่างที่บอกนะฮะเหรียญหลวงพ่อคูณนี้ ขึ้นทุกรุ่นดังทุกรุ่นแต่รุ่นนี้แรงกว่าหน่อยเต่าเดินช้าแต่เข้าถึงเส้นชัยไว
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าถือว่าอย่างที่บอกไปจัดสร้างน้อยแล้วก็เป็นเต่ารุ่นแรกด้วยเพราะว่าหลวงพ่อคูณไม่เคยมีการอาจจะสร้างเต่ามาก่อน
นะครับ นะฮะ ใช่ครับ
นะคะก็ฝากไว้สำหรับพญาเต่าเรือนนะคะรุ่นรวยทวีคูณนะคะแล้วก็อยากจะเรียนเชิญแฟนๆรายการเนี่ยไปที่วัดบัลลังก์กันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หวาจะนำภาพความคืบหน้าของที่วัดมานะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลวงพ่อท่าน
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
นอกจากสร้างพระใหญ่แล้วนะคะตอนนี้ท่านกำลังทำเป็นเหมือนกับคล้ายๆเป็นศาลา
ครับ ใช่ครับ
นะคะเอาไว้สำหรับเพื่อทั้งปฏิบัติธรรมเวลามีงานพุทธาภิเษกนะคะหรือว่าไว้รองรับญาติโยมเวลามีเขาเรียกว่าบทเนกขัมมะเพราะว่าคนเนี่ยจะเยอะมากๆจริงๆเวลาวันงานพิธีนะคะยิ่ง
ครับผม ใช่ครับ ครับ
งานสำคัญนะคะหลวงพ่อก็จะได้ใช้เป็นเขาเรียกว่าอเนกประสงค์เลย
ครับ และสำหรับท่านที่เคยได้สั่งจองนะครับพระกริ่งชินบัญชรวรปัญโยของหลวงพ่อคูณนะฮะ
ค่ะ
ดีใจได้เลยตอนนี้กระแสแรงแล้วนะฮะและหนึ่งนะฮะหลวงพ่อท่านบอกว่าท่านเก็บพระกิ่งไว้ประมาณ10กว่าองค์20องค์
ค่ะ ค่ะ
กิ่งดังเองนะฮะดังมา 3-4 วันแล้วนี่หลวงพ่อบอกนะฮะดังมา 3-4 วันนั้นอยู่ในกล่องแท้ๆแต่ดังเองนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสดงว่า ไม่ธรรมดา
ท่านไหนที่มีเก็บไว้ก็ต้องเก็บให้ดีนะอย่าเพิ่งหลุดออกมาช่วงนี้นะยี่หว่าแนะนำ
เดี๋ยวขอ ครับผม นะฮะ นวะชุดนี้ถือว่าผมยก2นิ้วสุดยอดมากสำหรับนวะพระกิ่งชินบัญชรของหลวงพ่อคูณวรปัญโยเดี๋ยวขอพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ